กลับมารับฟังข่าวช่วงที่2ครับท่านผู้ฟังครับสินค้าบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์หรือ GI เป็นสินค้าที่มีความพิเศษหรืออัตลักษณ์ของชุมชนที่สัมพันธ์กับลักษณะทางภูมิศาสตร์ไม่ว่าจะเป็นดินน้ำอากาศและภูมิปัญญาท้องถิ่นของพื้นที่จึงมีความแตกต่างจากสินค้าทั่วไปเมื่อสามารถควบคุมคุณภาพและรักษามาตรฐานการผลิตโดยการขึ้นทะเบียนเป็น GI ได้จะช่วยให้ขายได้ราคาดีกว่าสินค้าทั่วไปสร้างรายได้และอาชีพให้กับชุมชนติดตามเรื่องนี้จากนางอรมน ทรัพย์ทวีธรรมอธิบดีกรมทรัพย์สินทางปัญญาสัมภาษณ์โดยนายศักดิ์สิทธิ์ประดับสินครับ
สวัสดีครับท่านอธิบดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับเรื่องของสินค้า GI ถือเป็นทรัพย์สินทางปัญญาอย่างหนึ่ง ความหมายและบทบาทของสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์หรือ GI เนี่ยมีความแตกต่างจากสินค้าทั่วไปอย่างไรและมีบทบาทในการพัฒนาเศรษฐกิจชุมชนอย่างไรครับ
ค่ะ GI นะคะ ก็เป็นตัวย่อภาษาอังกฤษนะคะคำเต็มมาจาก Geographical Indication นะคะ
ครับ
หรือแปลเป็นภาษาไทยเรียกง่ายๆก็คือสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์นะคะ ประเทศไทยเนี่ยตอนนี้เราก็มีกฎหมายที่จะขึ้นทะเบียนสินค้าสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์แล้วนะคะ เพราะว่าสินค้าที่ได้รับการขึ้นทะเบียนเนี่ยค่ะ ก็แสดงว่าชื่อหรือสัญลักษณ์ของสินค้านะคะ จะมีความเชื่อมโยงกับแหล่งภูมิศาสตร์นะคะ ที่ผลิตหรือเป็นกระบวนการผลิตสินค้านั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดินน้ำนะคะ อากาศนะคะ หรือว่าภูมิปัญญาท้องถิ่นในพื้นที่นั้นนะคะ ก็เรียกได้ว่า GI อะค่ะ มีบทบาทสำคัญในการที่จะช่วยยกระดับ แล้วก็สร้างมูลค่าเพิ่มให้กับเศรษฐกิจของชุมชน สินค้าของชุมชนนะคะ เพราะว่าก็ถือได้ว่าชุมชนเนี่ยอาจจะมีสินค้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นเกษตรหรือหัตถกรรมเนี่ยที่มีชื่อเสียงในพื้นที่ แล้วก็มีอาจจะเรียกขานกันมานานนะคะ ลองยกตัวอย่างอย่างเช่น ไข่เค็มไชยาสุราษฎร์ธานีนะคะขณะเดียวกันเมื่อขึ้นทะเบียนแล้วอะค่ะ
ครับ
ก็จะคงอัตลักษณ์นะคะ มาตรฐานของสินค้านั้น คนอื่นไม่สามารถเอาชื่อนั้นไปใช้ได้ ถ้าเขาไม่อยู่ในเครือข่ายที่ได้รับการขึ้นทะเบียน
ครับแล้วภาพรวมของความสำเร็จมูลค่าของสินค้าสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ของไทยในปีนี้อะครับได้รับการขึ้นทะเบียนกี่รายอะครับ
ค่ะ ล่าสุดนะคะ ตอนนี้ค่ะ เรามีสินค้า GI นะคะ ขึ้นทะเบียนในประเทศไทยแล้ว เป็นสินค้าของไทยเองนะคะ รวมทั้งสิ้น 241 รายการนะคะ สร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจกว่า 114,000 ล้านบาทเลยค่ะ
ครับ
สินค้าล่าสุดนะคะที่เราเพิ่งขึ้นทะเบียนให้เมื่อกลางเดือนตุลาคมที่ผ่านมานะคะก็คือกกเหล่าพัฒนาจากจังหวัดนครพนมแล้วก็ทุเรียนชุมพรค่ะ
ครับแล้วกรมทรัพย์สินทางปัญญาได้มีเป้าหมายในการดำเนินการด้านระบบควบคุมสินค้าอย่างไรครับ
ค่ะก็อย่างที่นำเรียนไปนะคะว่าสินค้าที่ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็น GI อะค่ะก็เป็นสินค้าที่ผ่านการตรวจสอบโดยเจ้าหน้าที่แล้วนะคะว่าสินค้านั้นมีอัตลักษณ์พิเศษแล้วก็การผลิตนะคะหรือว่าตัวสินค้าเนี่ยมีความเชื่อมโยงกับสภาพภูมิประเทศภูมิอากาศหรือว่าภูมิปัญญาท้องถิ่นนะคะซึ่งตรงนี้ค่ะก็ช่วยสร้างความเข้มแข็งให้ชุมชนที่ผลิตแล้วก็ความเชื่อมั่นให้ผู้บริโภคนะคะเพราะฉะนั้นการรักษามาตรฐานสินค้าจึงมีความสำคัญอย่างมากนะคะเราก็มีโครงการนะคะที่ช่วยชุมชนที่เป็นเจ้าของตัว GI นั้นนะคะสามารถที่จะควบคุมคุณภาพรักษามาตรฐานสินค้า GI ให้ยั่งยืนสู่ชุมชนนะคะ เราปัจจุบันนะคะเราได้มีโครงการและเราได้ทำกับสินค้า GI จาก 241 รายการนะคะเราทำไปแล้วประมาณ 203 รายการก็กว่า 85% ของสินค้า GI ทั้งหมดเลยนะคะ
ครับ
ซึ่งก็ครอบคลุมผู้ประกอบการกว่า 170,000 รายนะคะตรงนี้เราก็จะดำเนินการต่อเนื่องนะคะในปี 2569 แล้วก็ขณะเดียวกันนะคะในส่วนที่จะช่วยสร้างความเชื่อมั่นให้ผู้บริโภคอะค่ะเราเอาเทคโนโลยีสมัยใหม่นะคะดิจิทัลมาช่วยทำโครงการที่เราเรียกว่า GI Smart Trace นะคะตรงนี้คือการตรวจสอบย้อนกลับมาค่ะสินค้า GI โดยใช้การสแกนเข้าไปนะคะเพื่อจะดูว่าสินค้าโดยเฉพาะ อาจจะเป็นเราเริ่มทำนะคะสินค้าแรกก็คือทุเรียนเมืองนนท์นะคะตรวจสอบย้อนกลับไปว่าทุเรียนนั้นมาจากสวนไหนเก็บเกี่ยวผลิตเมื่อไหร่ผู้ปลูกคือใครนะคะมีความพิเศษเชื่อมโยงกับพื้นที่อย่างไรนะคะตรงนี้จะช่วยสร้างความมั่นใจให้ผู้บริโภคนะคะแล้วก็ยืนยันคุณภาพสินค้าของทุเรียนนนท์ว่าเชื่อมโยงกับแหล่งผลิตนะคะเพราะว่าทุเรียนนนท์ลูกหนึ่งนะคะก็ขายได้ในราคามูลค่าสูงทีเดียวนะคะตรงนี้ก็จะช่วยรักษาคุณภาพของสินค้าสร้างความเชื่อมั่นให้ผู้บริโภคค่ะก็เรียกได้ว่าเรามีโครงการอย่างเช่น GI Smart Trace นะคะที่ตรวจสอบย้อนกลับไปได้แล้วก็มีโครงการที่จะเข้าไปช่วยชุมชนควบคุมคุณภาพสินค้าค่ะ
ครับแล้วสินค้า GI เหล่านี้นอกจากขายในประเทศแล้วมีส่งออกมากน้อยแค่ไหนอะครับ
ค่ะก็สินค้า GI หลายๆรายการนะคะเราได้มีการไปยื่นจดทะเบียนในต่างประเทศด้วยแล้วนะคะเพื่อที่ว่าประเทศไหนที่ขึ้นทะเบียนสินค้า GI ให้เราอะค่ะเขาก็จะช่วยดูไม่ให้สินค้าอื่นนะคะมาใช้เครื่องหมาย GI หรือว่าใช้ชื่อ GI นะคะที่เราไปยื่นจดไว้ยกตัวอย่างนะคะเราไปยื่นจดแล้วใน9สินค้า33ประเทศนะคะอย่างเช่นข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาร้องไห้หรือกาแฟดอยช้างดอยตุงในสหภาพยุโรปนะคะหรือว่าผ้าไหมยกดอกลำพูนในอินเดียนะคะมะขามหวานเพชรบูรณ์ในเวียดนามหรือว่าสับปะรดนะคะห้วยมุ่นที่ญี่ปุ่นเป็นต้นนะคะตรงนี้ก็เป็นโครงการนะคะที่ทางกรมทรัพย์สินทางปัญญาค่ะพยายามที่จะช่วยในการที่จะรักษาอัตลักษณ์ของชื่อ GI สินค้าไทยอะค่ะแล้วก็ไปยื่นจดทะเบียนในต่างประเทศด้วยค่ะ
ครับยังแล้วอย่างในปีนี้นะครับสินค้า GI ที่ทำรายได้สูงสุดเนี่ยมีสินค้าอะไรบ้างครับและมูลค่ารวมเท่าไหร่
ค่ะในปีนี้ค่ะอย่างที่นำเรียนไปนะคะว่าสินค้า GI 241 รายการเนี่ยค่ะสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจได้โดยรวมเนี่ย 114,000 ล้านบาทนะคะเราก็เลยได้รวบรวมนะคะแล้วก็จัดอันดับสินค้า GI ที่ทำมูลค่าท็อป 10 นะคะปีนี้นี่ก็สถิติเนี่ยจะอยู่ระหว่างมกราคมถึงกันยายน 2568 นะคะ
ครับ
3 อันดับแรกเนี่ยค่ะจะเป็นสินค้าทุเรียนนะคะอันดับหนึ่งก็คือทุเรียนหมอนทองเขาบรรทัดที่จังหวัดตราดนะคะอันนี้ครองแชมป์ GI ที่ทำรายได้สูงสุดในปีนี้เลยนะคะมูลค่าสูงถึง 11,047 ล้านบาทนะคะจริงๆแล้วเขามีลักษณะเด่นนะคะเขาก็จะมีเปลือกสีเขียวปนน้ำตาลเนื้อมีสีเหลืองอ่อนแล้วก็รสชาติหวานเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะคะปลูกในแนวเทือกเขาบรรทัดนะคะอันดับ2ก็คือทุเรียนสะเด็ดน้ำยะลานะคะมูลค่าประมาณ 6,661 ล้านบาทนะคะอันดับ3ก็เป็นทุเรียนเช่นเดียวกันนะคะหมอนทองระยอง 4,800 กว่าล้านบาทนะคะ
ทราบว่ามีการจัดกิจกรรมส่งเสริมช่องทางการค้า GI ในต่างประเทศในปีนี้มีกิจกรรมอะไรบ้างครับที่น่าสนใจครับ
ค่ะก็อย่างแรกเลยนะคะเรามีกิจกรรมที่เราร่วมกับห้างสรรพสินค้าชั้นนำนะคะทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัดเราจัดงานแฟร์นะคะเพื่อให้สินค้า GI จากผู้ประกอบการจากชุมชนเนี่ยค่ะเข้ามาได้มีโอกาสพบปะกับผู้บริโภคนะคะแล้วก็สร้างโอกาสทางการตลาดนะคะแล้วเรายังมีช่องทางการจัดจำหน่ายออนไลน์ด้วยนะคะที่เราทำกิจกรรมนำสินค้า GI เนี่ยไปขายในแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆนะคะส่วนในต่างประเทศนะคะปีนี้ที่เราทำเนี่ยนะคะต้องเรียนว่าเราได้มอบเครื่องแต่งกายอะค่ะที่ทำจากผ้าไหม GI นะคะให้ประเทศเบลเยียมนะคะเพราะว่าประเทศเบลเยียมอะค่ะที่กรุงบรัสเซลเนี่ยเขามีประติมากรรมที่เรียกว่าเป็นตุ๊กตาเด็กผู้ชายนะคะชื่อ Manneken Pis นะคะเขาก็ได้นำชุดที่ตกแต่งนะคะตัดเย็บด้วยผ้าไหมไทยที่เป็น GI อะค่ะไปแต่งกายให้น้อง Manneken Pis นะคะซึ่งก็เรียกได้ว่าเป็นเมืองที่มีนักท่องเที่ยวเยอะก็จะได้เห็นสัญลักษณ์นะคะแล้วก็ได้เป็นการโฆษณาประชาสัมพันธ์ผ้า GI ของไทยด้วยค่ะ
ครับ
นอกจากนั้นนะคะเราก็มีความร่วมมือกับสถาบันสอนทำอาหารเลอกองดองเบลอนะคะดุสิตทำการยกระดับสินค้า
ครับ
GI โดยใช้สินค้า GI เป็นวัตถุดิบในการทำอาหารด้วยอะค่ะ
ครับสุดท้ายอยากจะให้ท่านอธิบดีฝากถึงผู้ประกอบการที่สนใจและอยากจะมาจดทะเบียนสินค้า GI ครับ
ก็ต้องขออนุญาตนำเรียนนะคะว่าเรื่องการยกระดับแล้วก็สร้างความเข้มแข็งให้กับ SME อะค่ะเป็นนโยบาย Quick Big Win นะคะของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะคะท่านสุภจีสุธรรมพันธ์นะคะที่ให้ความสำคัญในเรื่องนี้แล้วก็ได้มอบให้กรมทรัพย์สินทางปัญญาค่ะพยายามที่จะใช้ GI ช่วยสร้างรายได้แล้วก็มูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าชุมชนนะคะซึ่งก็ต้องเรียนว่าท่านผู้ประกอบการในชุมชนนะคะถ้าชุมชนของท่านมีสินค้าไม่ว่าจะเป็นสินค้าเกษตรสินค้าหัตถกรรมนะคะเป็นต้นเนี่ยค่ะที่ท่านคิดว่าเป็นอัตลักษณ์ของชุมชนแล้วก็ชื่อสินค้ามีความสัมพันธ์กับชื่อเสียงภูมิศาสตร์ภูมิประเทศภูมิอากาศของชุมชนนะคะก็สามารถที่จะไปรับคำปรึกษาจากสำนักงานพาณิชย์จังหวัดได้นะคะหรือว่าจะปรึกษากับกรมทรัพย์สินทางปัญญานะคะเพื่อขอให้เราดำเนินกระบวนการขึ้นทะเบียนเป็น GI ให้ได้นะคะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยค่ะเราก็จะมีหลายโครงการทั้งโครงการส่งเสริมการตลาดนะคะแล้วก็โครงการที่จะคอยดูแลควบคุมมาตรฐานสินค้าของท่านนะคะโครงการสร้างแบรนด์ทำแพคเกจจิ้งต่างๆบรรจุภัณฑ์ให้สินค้าท่านก็จะช่วยยกระดับแล้วก็สร้างรายได้นะคะเพื่อคงอัตลักษณ์สินค้าของชุมชนนั้นไว้ค่ะ
ครับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณอรมน ทรัพย์ทวีธรรมอธิบดีกรมทรัพย์สินทางปัญญาที่มาให้ข้อมูลเรื่องสินค้า GI ในวันนี้ครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ